ที่เราเปิดตัวแฟนอย่างเป็นทางการและคุณพ่อว่ายังไงบ้างคะ
พ่อก็รู้อยู่แล้วค่ะ รู้ตั้งแต่แรก ๆ ที่เราคบกันอยู่แล้วค่ะไว้ใจจูเนียร์มากๆค่ะ ให้แบบคอยรับส่งมาส่งที่บ้าน เวลาพ่อแบบไม่ได้ขับรถไปรับพ่อก็ให้จูเนียร์มาส่ง
มีแพลนอะไรในอนาคตบ้างยังคะ
โอ้
โอ้โห
โหแรงมาก
นักเทควันโดเขาแรงเยอะขนาดนี้นี่เอง
อ๋อจริงๆคือ ให้เราพูดโอเค
ใช่
ทุ่งแรงมากลูก
ไม่รู้เลย
ดีนะที่เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติอะถ้าเป็นอันภูวนาถนี่คือตาย <laughs> ตายระหว่างทาง
คือเมื่อกี้ไม่รู้เลยเขาไม่รู้เลยว่าให้เราพูดโอเค
ไม่รู้เหรอสะกิดสะกิดเบา
จริงๆแล้วเราก็คุยกันมานานแล้ว
อืม
ว่าแบบว่าก็อยากจะแต่งงานกันอะไรอย่างนี้แต่ก็
ค่ะค่ะ
ต้องรอก่อน
อืม
ๆอะไร ขำอะไร
รอเวลาก่อนไงเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบเพิ่งได้ออกมาจาก สมาคมใช่ไหมครับก็ได้ใช้ชีวิตอะไรมากขึ้นก็
ค่ะ
ดูใจกันไปก่อนครับ
เราอยู่ในแคมป์ทีมชาติเหมือนเราอยู่บ้านหลังใหญ่ ๆ ที่แบบ
อืม
เราไม่ต้องทำอะไรด้วยตัวเองคือแบบกินก็ฟรีนอนก็ฟรีหรือทำอะไรก็ฟรีแต่ว่าพอที่เราเลิกเล่นแล้วมันเหมือนได้ออกมาเติบโต ตอนนี้เราก็กำลังแบบเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในทุก ๆ เรื่องเลยนะคะพี่แบบการทำงานทุก
ใช่ก็ยัง
ๆอย่างการความรักเราก็แบบเพิ่งมีเวลาได้มาสวีทกัน
ใช่
อืม
ทั้งๆที่แบบเราคบกันมา9 ปีแล้วยังไม่เคยเดินจับมือไปข้างนอกเลยพ่อก็บอกว่าให้เรียนรู้กันไป
ค่ะ
แต่จริงๆมันก็จริงนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เพราะว่า
ใช่
ค่ะ
ต้องเรียกว่าเติบโตอยู่ในบ้านหลังนั้นมาตั้งแต่แบบ12
ใช่ใช่
13อะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ตอนนี้ธุรกิจที่จะเปิดก็คือเป็นโรงเรียนสอนเทควันโด
tie-in เลย
ใช่ครับ
เปิดไป2สาขาค่ะ ก็คือมี
อ่ะให้โปรโมทให้โปรโมทเลย
ขอบคุณค่ะ ก็มี2สาขาค่ะที่ Little Walk กรุงเทพกีฬาแล้วก็แจ๊สกรีนประเวศค่ะ เป็นยิมเทควันโดของพวกเราเองค่ะ เพราะว่า
อืม
ตอนนี้เรา retire เลิกเล่นแล้วค่ะ อยากจะส่งต่อให้กับเด็กๆ
ค่ะ
ความฝัน เราก็แบบอยากจะสร้างเด็กๆที่เป็นทีมชาติจากฝีมือพวกเรา
หลังจากการออกมาจากสมาคมแล้วอะค่ะหนูว่าปรับตัวเรื่องไหนยากสุด
หนูตื่นเต้นกับทุกๆเรื่องมากกับการได้ออกไปกินข้าวตอนกลางคืน <laughs> ได้กินมาม่า ได้กินอาหารที่แบบหนูเคยอยากจะกินแล้วกินไม่ได้ ปกติหนูกินเสร็จ หนูต้องใส่ชุดลดน้ำหนักไปวิ่งกับจูเนียร์ 6:30ต้องตื่นไปวิ่งกันแล้วลดน้ำหนักกันอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบเราได้ทำในสิ่งที่มีความสุขแล้วค่ะ มันก็ดีใจมากๆค่ะ
ซึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องการแข่งอะ
ค่ะ
หุ่นขนาดนี้หนูยังกินอีกเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ครั้งหนึ่งเราเคยสัมภาษณ์โค้ชเชโค้ชเชก็ยังบอกเลยว่าตอนที่น้องเข้ามาแรกๆเนี่ยน้องเป็นคนที่ตัวผอมมากๆแล้วตอนนั้นตอนที่ไปอยู่กับโค้ชเชโค้ชเชดุมากไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ดุมากค่ะ เป็นคนละคนกับที่นั่งอยู่กับพี่เลย
แต่ว่าหนูดูอยู่
แต่ว่าได้ดู
ดู
จริงเหรอดุมากเลยเหรอ
ดุมากค่ะ คือรังสีความโหดความเนี้ยบของเขาเนี่ย คือมันแผ่ออกมาทั้งที่เขายังไม่ได้พูดเลยค่ะ
ก็เป็นคนเอาจริงเอาจังมาก
ใช่ เอาจริงเอาจังสวิตช์เราต้องเปลี่ยนแบบทุกครั้งที่เราเข้าที่ซ้อมเราจะต้องแบบจริงจังมากๆ
จริงจังใช่
มีอะไรอยากจะบอกกับโค้ชเชไหมคะขนาดวันที่โค้ชเชมาหนูยังดูเลยวันนี้เผื่อโค้ชเชดูอยู่
ตื่นเต้นนะตื่นกลัวเลย
กลัวอีก สองคน
<laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ดูแลเราเหมือนลูกครับผมทุ่มเทให้คนไทยครับอยากให้สู้เพื่อคนไทยครับ <laughs> ตื่นเต้นเลยมาพูดถึงโค้ช
หนูก็อยากขอบคุณโค้ชเชค่ะที่คอยผลักดัน หนูแล้วก็วงการเทควันโดไทยจนมาไกลระดับโลกขนาดนี้ค่ะหนูขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอให้โค้ชมีความสุขนะคะพวกเราก็จะคิดถึงโค้ชตลอดไปค่ะแล้วก็ถ้าคิดถึงก็ขออนุญาตเข้าไปหานะคะ
<laughs> รักนะครับโค้ชเชนึง
รักนะคะ
นี่
ขออภัยไหมคะที่การละครใส่
<laughs> ขอโทษทีครับ
ขออภัย ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
<laughs>
เพื่อความเอาตัวรอดค่ะ
<laughs>